ไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ภาพยนตร์เรื่อง URANUS สองสามสองสี่ ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่อง URANUS สองสามสองสี่ นะครับ เรียนเชิญตัวแทนขึ้นมามอบรางวัลขึ้นมารับรางวัลด้านบนเวทีเลยครับ
ก็ ขอเป็นตัวแทนในการมารับรางวัลนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ ทีมงาน ภาพยนตร์URANUSทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมนักแสดงโดยเฉพาะ น้องฟรีนเบคกี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนที่ support โปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างท้าทายกับพวกเรามากๆนะครับ แล้วก็ การเดินทางของโปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้ง่าย แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณทางซอฟต์พาวเวอร์ที่เชื่อมั่นแล้วก็สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้ ขอบคุณ